ตื่นเช้ามาวันนี้ เราลงมือตัดผักโขมนะคะ ผักโขมที่เราปลูกเป็นผักโขมสายพันธุ์ต้นใหญ่ อร่อยนะคะ คนที่ไม่เคยทานอาจจะเหมือนจะดูแปลกๆ หรือว่าอาจจะมองว่าเป็นแค่ผักบ้านๆ แต่ว่าพอทานเข้าจริงแล้ว ผักโขมมีเสน่ห์มาก อร่อยด้วย รสชาติอร่อยนะคะ หวานกรอบ ต้มจืดได้ ผัดอร่อย นึ่งทานกับน้ำพริก หรือว่าจะแกงเลียง แกงส้ม อร่อยไม่ต้องบอกใครเลยค่ะ วันนี้เรามีออเดอร์อยู่ประมาณ 20 มัดนะคะ ขายไม่แพงค่ะ แค่มัดละ 10 บาท หรือบางคนก็อาจจะซื้อเป็นกิโล กิโลนึงก็แค่ 40 บาท ผักโขมเนี่ย ที่ไร่เราปลูกแบบไร้สารพิษนะคะ เป็นผักที่จะไม่ต้องใช้สารเคมีเลยนะคะ โตไว ตัดแล้วก็แตกใหม่ สำหรับใครที่ชอบทานผัก ก็อย่าลืมฝากผักโขมไว้พิจารณานะคะ ผักที่ไม่ต้องใช้ยา ผักที่โตเองได้ตามธรรมชาติ อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆ